โรงเรียน
คุณครูครับ หัวข้อก่อนนะ
ค่ะ
คำควบกล้ำ
นี่ไง ป ปร
ตอ อะ ตะ คอ รอ ไอ ไกร ไม้โท ไคร้ ตะไคร้ รอ อุ สอ รส ปอ เอียวอ เพียว ไม้โท เปรี้ยว รสเปรี้ยว
ดูใหม่สิ สะกดใหม่
ปอ รอ เอียวอ เปรียว ไม้โท เปรี้ยว รสเปรี้ยว งอ เอีย บอ เงียบ ขอ รอ อึ มอ ขึน เงียบขึน
ปิดปากด้วยค่ะ
เงียบขึน
โอเค
ปอ รอ อะ บอ ปรับ ปอ รอ อุ งอ ปม กะปม
เอาใหม่ เอาใหม่
ปอ รอ อะ บอ ปรับ ปอ อุ ปอ อุ ปอ รอ อุ งอ ปรุง ขับปรุง
ปรับ
ปรับปรุง
ต่อไป
ปอ รอ โอ ดอ โรน
เอาใหม่ค่ะ
ปอ รอ โอ ดอ โปรด ปอ รอ อา นอ ร้าน
ปราณ
ราน
ปราณ
ปราณ เปิดร้าน
โปรดปราน
โปรดปราน
อย่าไปทำ